เอาละค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ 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 โอเค
สวัสดีค่ะ
ปิดเสียงเพลง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีเดงลี่ด้วยนะ
สวัสดี วันนี้เราอยู่ในแบบอะไร
เรายังคงใส่ชุดไอ้นี่มาเขาเรียกว่าอะไร เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ปิดเสียงก่อน นี่ไงปิดเสียงเพลงแล้ว
อือหือ
นี่ไงให้มีแต่เสียงเดิน ตอกแตกตอกแตก
ทำไมรู้สึกว่าเราเป็นคนตัวเล็กอะ
ตอนนี้เรามาอยู่ที่ล็อบบี้อะเปล่า น่าจะใช่
อือหือ
มันยังไม่เริ่มนะ แต่ว่า เดี๋ยวจะเริ่มในอีกไม่นานเนี่ยแหละ ฉันยังใส่ชุดกี่เผาอยู่เลยนะ
อือหือ
Disaster Noob Noob เหรอ Noob จะทำอะไรเราได้อะ
อือหือ
เนอะ
นี่เริ่มแล้วเหรอ
เออ จะเริ่มแล้วอ้าย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย นุกมา เฮ้ยอย่าแล้วอย่าแล้วอย่าแล้ว
ทำไมฉัน
นุกมา ช่วยด้วย
เอ้ย ฉันเหยียบหัว
เฮ้ย
ช่วยด้วย
เย้ย
2 1จงหายไปเถอะ
เฮ้ย
เฮ้ย รอด
รอดปะฉันรอดปะ รอด
จริงเหรอ มีชื่อเธอด้วยเหรอ
เจ๋
ฉันมองไม่เห็นน่ะ ต่อไปตัวอะไรนะ อยากรู้จังเลย เอาล่ะ
โอ้ไฟไหม้
Disaster ไฟ ดูดิ ไฟไหม้ไฟลุกก็
อย่าไปโดนนะโอ๊ยอะไรอะ อ้า
เกิดใหม่กันหมดเลยอ่ะ
ทำไมมันไหม้
เออ ทำไมมันไม่ได้ขนาดนี้เนอะ
เออตายง่ายจังเลยอะ
ไฟมันดูเป็นแผ่นๆเนาะ
อือหือ
รู้สึกไฟมันดูเป็นแผ่นๆยังไม่รู้อะ เนี่ย
อื
แพ้เลยอ่ะเนาะ
ม
มัน นี่ไงมันมี
ใครมากินแฮมเบอร์เกอร์
<laughs> นี่ไง นี่ไงมันมีเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีของขายอ่ะ
อะไรอะ
เชอร์กิเอน
ชูริเคน
คือ
เฮ้ย ดาวกระจายเหรอ
เออ
เฮ้ย ไปหลบอยู่ข้างใต้ได้ไหมอะ ใต้โต๊ะ เฮ้ย น่าจะรอด
ออกมาเดินได้แล้วมั้ง
โอเค
เย้
เย่
รอด ง่ายจัง อันนี้ก็น่าจะเป็นแบบว่า ความที่แบบว่า อุ้ยมีแต่ละคนมีแต้มเท่าไหร่อ่ะ เลงลี่กับฉันมีแต้มเท่ากัน
เฮ้ยมาอีกแล้วไอ้ตัวนั้นอ่ะ
โอเค เอาง่ายๆเลยอ้าวเฮ้ยเดี๋ยว
เย้ยเฮ้ยเฮ้ย
เล็กลี่ต้องสดใช้กรรมแม่
ไอ้ช่วยด้วยเฮ้ย
ทำไมมันรวมถึง3ตัวเลยอะ
เฮ้ย แย่แล้
9 8 7 6
มันตา มมันตา มมันตามมันตามมันตามใช้กระโดดเอานะ
เออ
เอ้ย
แพ้เลยอ่ะ
รอดปะ ฉันรอดอ่ะ
แต่ว่า
แต่ฉันเลื่อนรถเหมือนกันน่ะ
เหลือเท่าไหร่อ่ะ โอ้โห
ขีดเหลือง
ก็น้อยแล้วนั่นน่ะ เกือบตาย โบลเดอร์ <laughs> คืออะไรอ่ะ
โบเดอร์คืออะไร เฮ้ยเฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะ
ไม่ฉันเกาหัวเลย
เฮ้ย ตายเปล่า
ตาย
เอา
มันน่าจะต้องรอ
ฉันยังรอด
มันน่าจะต้องเลาะห่อไป
มันคงเป็นแบบ กลมๆลูกกลมๆมาน่ะ
โอ้ยฉันไม่ทันตั้งตัวอยู่ดีๆมันร่วงลงมา
อืม
อุ้ยมันมี Gravity Coin กับ Speed Coin ด้วยอะ
อืม
กับ Regen Coin
เย้
คืออะไรก็ไม่รู้อะเดี๋ยวลองเก็บเงินซื้อดูเนอะ
เก่งเหมือนกันนั่นนี่
แหมชมตัวเองด้วย แต่อันนูบก็ยากเหมือนกันนะ
เฮ้ย
พักบอมคืออะไรอะระเบิดเหรอ
เอ้ยเฮ้ยระเบิดอะไรอะ
อุ้ย
เฮ้ย เอา ระเบิดตายเลย
ทำไมมันยากจังเลยเนี่ย อันนี้ก็คือ map Natural Disaster Survival นะทุกคนน่าจะเป็น map ฉบับแบบ original แบบฉบับ 2017 ปะ เออใช่
อันนี้อะไรอ่ะ
อุ้ย รอบนี้เป็นแบบว่าแสงหนงแสงเหนือ Intermission โอเค เราน่าจะต้องรอแหละ เฮ้ยดู แต่ว่าดู map ดิ
โหกาแล็กซี่อ่ะ
map สวย ตอนนี้เรามาอยู่ที่ไหนกันเนี่ย รู้สึกไม่ค่อยมีอากาศหายใจ ไม่เป็นไร มีถังออกซิเจนอยู่ในตัวกันหรือเปล่าคะทุกคน
แล้วอันนั้นอะไรเขียวๆอ่ะ
ฉันรู้สึกหายใจไม่ค่อยออกอะ
อะไรเขียวๆอ่ะเธอ
ไม่รู้ว่า เชื้อซอมบี้หรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกัน คืออะไรก็ไม่รู้ เล้งลี่ เล้งลี่ เล้ง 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 เล้งลี่ เล้ง เล้งลี่
อะไร
เล้งแซบ <laughs> เล้งแซบตามมานี่ เล้งแซบ
อะไรเดี๋ยวเธอ เฮ้ยทำไมคนนี้ดูเหมือนมีเชื้อ
เล้งแซบ
มีเชื้อตั้งแต่วันนั้นเลยอะ
เฮ้ เล้งแซบ
อะไร
เล้งแซบ เธอตามฉันมา
ทำไมเธอจะให้ฉันทำอะไร
นี่ อันนี้ มันมีร้านค้าอยู่ตรงนี้
หืม
ใต้โต๊ะ
อ๋อ
ใต้โต๊ะมัน
เฮ้ยนี่มันอะไรอ่ะ
มีร้านค้านะ
หรอ
โบลเดอร์อีกแล้วว่าดาวกระจายใช่ไหม
เฮ้ย ไม่ใช่ดาวกระจาย
เอ้ย
เฮ้ย
อันนี้อีกแล้วเหรอ ค่อยอยู่เด้นี่
คืออะไรอ่ะ
แหวะ
เอ้า อะไรอ่ะ
อะไรเนี่ยตายอย่างไร้เหตุผลเลย
เอาไปกันสองคน
ไม่เป็นไรนี่มาดูก่อนช็อปร้านค้ามีอะไรบ้าง เนี่ยมันจะมีแบบเป็นดาบอะ 24,000 แน่
โอ้โห
แพงเนาะ เราแค่ต้องเก็บแต้มซื้ออะ
อืม
โธ่ทำไมคนพวกนั้นเขาชนะกันได
ทำไมคนอื่นเขาชนะกัน้น่ะเออ
อ่ะ อยู่ดีๆมันก็ตกลงมาแบบนี้ใครจะหลบทันละเลงลี่
อือหือ
ว่าไหมดูดิมันมีอะไรซื้อได้บ้างอุ้ยเพื่อเราซื้อของไรประโยชน์
เฮ้ย
อย่าเพิ่งซื้อเลยอุ้ยลาวาเหรอ
อะไรขึ้นลาวา เฮ้ย ทำไงอะ ไร เฮ้ย ไม่รู้เอ้ย
เฮ้ยตัวขาดตัวขาดช่วยด้วยเล็กลี่ตัวขาดแถมไม่
ฉันผมหลุดช่วยด้วยผมหลุดผมหลุด
<laughs> กระวานแยกเหรอ
ผมหลุดช่วยด้วยผมหลุด
ฉันก็พูด
ว้า ไม่นะ
ทุกคนคะคือสิ่งที่ทุกคนได้ตอนนี้คือ
ผมหลุด
กระบาลแยก
ใช่
<laughs> ตอนนี้กระบาลแยกกันทั้งเซิร์ฟเลยอะ
ใช่
บางคนก็ต้องไป reset ตัวเลย
ผมหายอ่ะ ผมหายอ่ะ
นินจา noob เหรอเดี๋ยว noob มันมาอีกแล้วเหรอ
มาอีกแล้วเหรอ
คอยอยู่เด้นี่
เธอมีผมไหมอ่ะ
ไม่มี
ฉันก็ไม่มีอ่ะ เอ้า
เอ้า
เอ้าทำไมอยู่ดีตายเฉย
อ๋อ นี่ไงเกิดใหม่แล้ว
เย้ย ทำไมเหมือนมี ดาวกระจาย
ทำไมมันตายง่ายอย่างนี้ นี่คือ Natural Disaster แบบอัฉบับ 2017 หรือ ทำไมมันถึงโหดขนาดนี้
เธออยู่ไหนเนี่ย โห
เอ้ยทำไมมันตายง่ายอย่างนี้เนี่ย ชีวิตเราดูแบบไร้ความหมายไปเลยนะทุกคน
อือหือ แต่ลาวาเมื่อกี้ ขึ้นที่สูงไม่ทันอยู่ดีๆก็มา
คืออยากจะบอกว่าเราตัวหลุดด้วยนะคะทุกคน
เฮ้ย
คือ
ขโมยขโมยมาเฮ้ยวิ่งมา
<laughs> นี่เขาติดเงินเธอ
จิกเงินน่ะ ไอ้
<laughs> ไม่นะ อย่ามาทางนี้ หัวขโมย
เฮ้ย อย่ามานะแฮมเบอร์เกอร์เฮ้ย แฮมเบอร์เกอร์แฮมเบอร์เกอร์
แฮมเบอร์เกอร์แฮมเบอร์เกอร์
เฮ้ยรอดด้วยนะ
รอดดูดิรายชื่อแบบเต็มหน้าจอเลย แล้ววันนี้อะไรอะพายเหรอมีคนเอาพายมาทิ้งพื้นน่ะเสียของ ฮะคือเราได้ point มาเท่าไหร่ ฮะ
เอเลี่ยน
เดี๋ยวมีเอเลี่ยนด้วยเหรอ
เอเลี่ยนไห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 น
เฮ้ย
ไหนเอเลี่ยนจากไหนนอกโลกไหน
<laughs> นั่นไงเห็นไม่เห็นยาน UFO เหรอ
ไหน
นั่นไงมาแล้วตัวเขียวๆตัวม่วงๆตัวฟ้าๆ
เฮ้ยด้วย
เฮ้ย
เฮ้ย น่าเกลียด
เฮ้ย น่าเกลียดตัวน่าเกลียดแล้วก็แบบน่าเกลียดชัง
เธอเข้าไปใกล้หน่อยดิอ้าว หมดแล้ว
แหมเล็งดีใจฉันตายเหรอเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ
เข้าไปดูว่าหน้าตาเอเลี่ยนมันเป็นยังไง ไม่เคยเห็นเลย โอ้โห
แล้วเธอจะให้ฉันแบบตายง่ายๆเลยเหรอ Don't
Press the button
press the button
อ้าว
ให้เราไปกดปุ่มไม่งั้นเราจะตายเหรอ ปุ่มอยู่ไหนอะ
เอ้ยอ้าวตายเลยอ่ะ
ฉันเข้าใจแล้วมันหลอกให้เราไปกดปุ่มเนี่ยบอกว่า
คืออะไร
press the button พอคนมันเชื่อมากดมันเราก็เลยตายไง ไม่น่าเลย เพื่อนพวกเธอนี่เชื่อง่ายกันจริงๆเลยนะเขาบอกให้กดปุ่มเราก็ไม่ควรจะไปเชื่อ
เอาเหรอ
เพราะว่าคนสร้างแมปอะเขาเกรียนพอเด็กที่เล่นพวกนี้เนี่ยเขาก็เลยแบบตายกันเลยอะ
อือฮะ
เห็นไหม
ด่านใหม่แล้ว
ด่านใหม่ดิวดี้ว้าวทำไมมันมืดอย่างนี้เนาะ
อืม อ้าว
ทำไมฉันกระโดดขึ้นไม่ได้อะ แล้วเขาจะจ้างตรงนี้ไว้ทำเพื่ออะไรบันไดก็ไม่มีโถ จะปีนยังไงอะ อุ้ยมีหนูด้วย ฉันอยากซื้อของอะ แต่ว่าแต้มไม่พอดิ งั้นฉันต้องมีเป้าหมายแล้วแหละว่าถ้าเกิดมีเงินเนี่ยอยากซื้ออะไรดี มีอะไรบ้างนะ มี hoverboard ด้วยอ่ะ มี jetpack grappling hook laser sword epic katana ดาบใช่ไหม
อืม
ตอนนี้เราอยากซื้อ speed coin อ่ะ
อือหือ จะได้หนีเนาะ
2,520 point
อือหือ
<coughs> โอเค ฉันจะเก็บเงินซื้ออันนี้แล้วกัน ที่มันเป็นสีแดงๆ โอเค เก็บไปเรื่อยๆก่อนเนาะ
Raining Hat
หมวกฝนเหรอ
เฮ้ย เฮ้ย
หมวก จริงด้วยอ่ะ <laughs> เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย หมวกมันมา
เป็นปรากฏการณ์ที่แบบว่าสุดยอดมากเลยนะทุกคน
เฮ้ย โชคดีที่เราอยู่ข้างใต้พอดี
<laughs>
สุดยอดเลยอ่ะ
ลิงลี่ เธออยากรู้ไหมว่ามีหมวกอะไรบ้าง ดูทางจอฉันสิ
อืม
คือแบบเห็นหมวกแบบเต็มเลยเนาะ
อืม
มีเห็นหมวกกันน็อกด้วยอะ
โชคดี
ได้ 220 point แบบนี้ต้องเก็บเงินได้เร็วแน่ๆเลยอะลิงลี่
อืม
ฉันก็ คือ map ทั้งหมดที่เป็นแบบ
ใจแอนซอมบี้
คือแบบทั้งหมดที่อุ้ย
โอ้ไม่นะตัวนั้นไง ซอมบี้ตัวใหญ่
คืออยากจะบอกว่า map แต่ละ map เนี่ยที่เป็นแบบ map survival นะเล้งลี่เป็นคนเลือกเลยนะเล้งลี่เลือก map ได้เก่งมากๆเลยอะ เราก็แบบ
คือฉันกระโดดไม่เก่งน่ะฉันใช้วิ่งเอาแต่มันไม่เห็นทำอะไรเลยนะ ระวังนะ เราก็แค่หลบอยู่นะ หลบอยู่ใต้โต๊ะอ่ะ
ไม่ เลงลี่ไม่ต้องหลบมันก็รอด
เอาเหรอ
<laughs> ฉันออกไปเดินข้างนอกสบายใจเฉิบเลย โธ่มันไม่เห็นทำอะไรเราเลยนี่นา งั้นเราก็คงรอดแล้วแหละเพื่อนๆ
อือหือ ฮะสึนาม
ไทยสึนามิ
ิ
ขึ้นที่สูง
ไปแล้วอยู่ตรงไหนอ่ะ
Ouch! Where is the Oh my gosh! Oh,
เอ้า
what is that?
ตายยัง
Yes, I'm die now.
อ้าว ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ได้ยังไงกันเนี่ย
นะยังไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ
คืออยากจะบอกว่าตอนลาวามาเนี่ย
อือฮะ
ฉันขาหลุดด้วยนะ จริงๆนะ เออ มีรูปให้ดูด้วยนะ เออ
หรอ
แต่ว่าตอนนั้นก็ตัวไหม้ซะก่อนอะดำปรึ๊บปรือเลยอ้ะ
โอ ฉันขึ้นมาอยู่บนลูกบอลนี่ไง Rising Acid อุ้ย แล้วมันจะมาทางไหนล่ะ เฮ้ย แล้วเธอทำไมมายืนอยู่บนหัวฉัน
ให้เล็งรีบไปก่อนแล้วฉันค่อยไปได้ไหมอะ โอ๊ย
โอ้ย
โหดูดิ คือตอนนี้โลกของเราเต็มไปด้วยโรคภัยไข้เจ็บเนาะ
อือฮึ
ฉันไม่อยาก
อันนี้ด่านฮาโลวีนเหรอ
เออ นั่นดิมีฟักทองด้วยเนอะ แล้วก็แบบบ้านผีสิงอะไรอย่างเงี้ย
มีบ้านผีสิงลองเข้าไปดูดิ
มันมืดอะ มันน่ากลัว ทำไมมีผีจำสแกร์ใส่เราทำไง
เนาะ
<laughs> ไม่มีหรอกนะ
ไม่แน่นะมันอาจจะมีอะไร ความลับ
อีกแล้วอีกแล้ว Epic
คาตาน่า คืออะไรอะ
คาตานะคือดาบ
เหรอ เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นกับเธอล่ะ เฮ้ย
นั่นไง ปรากฏการณ์ดาบฝน
เฮ้ยฉันอยู่ในอาคาร อุ้ย
โห คือแบบ สุดยอดความเสียงดังเลยนะทุกคน คือแบบว่าได้ฟีลลิ่งมากเลยอะ
ฉันอยู่ในอาคารก็จะ
ตอนนี้มีแต้มเท่าไหร่แล้วอะมี
รอด
1,235 บาทแล้ว The walls are closing in.
Wall is closed in เฮ้ย อ้าว แล้วปิดแล้วไงต่อไอ้ ไอ้
มันจะค่อยๆบีบเข้ามาดิ
อ้าตายเลย
เฮ้ย
โหดอ่ะเธอตายยัง
ไม่ตายไม่ตายยัง
เฮ้ยเธอหนีเร็วๆนะมันกำแพงมันบีบอ่ะ
ฉันเข้ามาอยู่ข้างในแล้ว น่าจะรอดแล้วแหละ จริงด้วยรอดแล้ว
เฮ้ยเธอรอดได้ไงอ่ะ
มันหยุดบีบแล้วอะ
เหรอ
ง่ายๆด่านเนี้ย
อ่า
ด่านนี้ง่ายที่สุดตั้งแต่เคยเล่นมาเลย
ทำไมฉันไม่รอด
อันนี้ไงแบบด่านใหม่แล้ว ด่านอะไรอะปราสาทเหรอ
เฮ้ยมันมีบันไดด้วย ขึ้นบันไดก่อนไหม
เออ ขึ้นบันไดก่อนก็ได้
มันอาจจะต้องมี something ต้องหนี
อีกแล้วอีกแล้ว something อีกแล้วลิงลี่
อะไรอ
something ที่เธอจะก่อเหตุ <laughs> ก่อเหตุรถพยาบาลมั้ง ลิงลี่
เฮ้ย ฉันมึนอีกแล้ว
ปีนบันไดขึ้นมาก่อนนะ เนี่ยตอนนี้คืออยากจะบอกว่า ฉันอยากรู้ว่าฉันซื้ออะไรได้บ้างอ่ะ ฉันขอไปดูก่อนนะเล้งลี่ว่าฉันซื้ออะไรได้บ้าง ตอนเนี้ยคือแบบว่า
อ้าวเหรอ
นี่มี 1,400อ่ะ 1,400มันยังซื้ออะไรไม่ได้เหรอ ซื้อได้แต่ของไร้ประโยชน์ <laughs> โอเค งั้น
ฉันอยู่ที่สูงดีกว่าเผื่อมันมีอะไรไหลมาจากข้างล่าง
เล้งลี่แล้วมันควรอยู่สูงเกินเพราะถ้าเกิดแบบมันมีลาวาอะไรเงี้ยนี่ไง Epic Field คาตานะ
ฉันอยู่ในอาคารอ่ะ มันไม่น่าเป็นไรปะ
เห็นไหม เนี่ย เห็นไหมกำลังบอกพอดีเลยว่าแบบถ้าเกิดแบบ มันมีแบบว่าพวกอะไรหล่นลงมาแล้วแบบอยู่ข้างบนอะไรอย่างเงี้ยมันจะทำยังไงฮะใครจะรับผิดชอบ
หล่นลงมา นี่ไงฉันมีหลังคาอยู่
เออ
อือฮึ
นี่เล้งลี่ฉันอยู่ชั้นล่าง
เย่
ชั้นล่างแล้วก็รอดด้วยกันเย่
เย่
เย่ ศูนย์
เอเลี่ยนอีกแล้ว
เอเลี่ยนจริงเหรอ
เอเลี่ยนตัวเขียวเขียวมันอยู่ตรงไหน
หนีไกลไกล
ฉันอยู่ข้างบนเธอเจอเหรอ
เอเลี่ยนวิ่งไล่หลัง
ฉันอยู่ข้างบนคงไม่เป็นอะไร
ฉันอยากเข้าไปดูซอไอพวกเอเลี่ยนใกล้ๆอ่ะ
เนาะ
ฉันจะเข้าไปแล้วกัน
เธอเข้าไปดูดิ ว่าหน้าตามันเป็นยังไง
<laughs> หน้าตาก็ต้องเหมือนเอเลี่ยนสิมันเป็นเอเลี่ยน <laughs> หน้าตาเหมือนเอเลี่ยนก็ต้องเป็นเอเลี่ยนสิจ๊ะ เอ้า งงก็มันเป็นเอเลี่ยนก็ต้องหน้าเป็นเอเลี่ยนสิเล้งลี่
พลอยฉันน่าจะเยอะนะ พลอยฉันอยู่ตรงไหนอะพลอย
มันเล็ก
โอ้ย
เธอต้องดูตรง leaderboard
เหรอ
แล้วอ่ะ
1,800เหรอ
อดิกเอ๊ะ
เอ้ยฉันอยู่ที่สูง
ไออีกแล้วเล็งลี่ เล็งลี่ไป ไปเดี๋ยวนี้เลย หมั่นไส้อ่ะเล็งลี่ชนะตลอดเลย <laughs> แล้วฉันก็ไม่รอดเนี่ย แล้วฉันก็โดนน้ำเขียวๆ
ฉันอยู่นะอยู่บนสุดแล้ว <laughs> เฮ้
เหรอ
น่าจะไม่มีใครรอดอ่ะ อ๋อมีเหมือนกันนี่นะอ๋อเขาอยู่ตรงโน้นกัน
หุยขึ้นสนิมเลยอะ <laughs> หรือว่ามันขึ้นตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ขึ้นสนิมอะ จริงๆนะ จริงด้วยอะขึ้นสนิม เทป หัวขโมยอีกแล้ว
ขโมย หวังว่าหัวขโมยจะไม่ขึ้นมาข้างบนนะ
ลิงมี่เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวฉันไปล่อหัวขโมยมา
ไม่เอา อย่าแกล้งดิ
ลิงมี่เธอเกิดเธออยู่แต่ที่เดิมเธอก็จะไม่สนุกกระโดดลงไปเลย
ไม่เอาจริงๆไอ้นี่ แกล้งจริงๆเลย อุตส่าห์ปีนขึ้นมาตั้งนานแน่ กว่าจะ control หน้าจอได้อะ แกล้งกันชัดๆโอเค
ไม่เป็นไรนี่จบแล้ว
แกล้งกันชัดๆเลย
นั่นแหละ
เย้
อะไร อะไร
เอาไป
ไม่ใช่ปีศาจเพื่อนชอบแต่งตัวแปลกๆนะเธออาจจะสลับสับสน
อะไรอะ
Guess
เกส
Guess Embatch
คืออะไรอะ
Water
เกตแอมบัตคืออะไรอะเอ้ยเกต
เกตอยู่ไหน
เฮ้ย
อะไร
ไม่รู้เห็นเมื่อกี้มันมีคำว่าเกตอะเอ้ยเอ้ยเอ้ย หลายตัวเลย หลายตัวเลย ช่วยด้วย
สี่
สาม
สามสองหนึ่ง รอดแล้ว วิ่งชั่วนี่ก็จะโดนกันกัดตายโดนจระเข้ เออน่ากลัว
เฮ้ยอีกแล้ว
ฝนอีกแล้ว
ฉันต้องหลบใต้ตีนี้ก่อนโอเค โอเคหลบทันทีพอดีเลย
เฮ้ย ฉันอยู่ข้างหน้า เฮ้ยฉันไม่เห็นเป็นไรเลยอะหมวก ดูดิ
สบายสบาย
ดูดิฉันอยู่สบายสบาย
ใช่
นี่ฉันอยู่สบายสบายใต้ก้อนบอล <laughs> เฮ้ยใต้ก้อนบอลก็ได้เด้อง่ายอ่ะ
หุยด่านใหม่อุ้ยน่ากินน่ะ เฮ้ย แต่ทำไม แฮมเบอร์เกอร์มันถึงเป็นไส้ตาคนน่ะ เอ้ยไม่ใช่แฮมเบอร์เกอร์
แซนด์วิช
อะไรแซนด์วิชน่ากลัวจังเลยอ่ะ เฮ้ย
แต่ถ้า เดี๋ยวก็เล่นกันอีกแป๊บนึงก็พอเพราะว่ามานานแล้วนะทุกคน ก็เราอยู่กันมา20 นาทีละ
โอ้ โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวเราต้องรีบไปละ
ไม่รู้ตัวเลย
สนุกเนาะ
เออสนุกตัวจอมพิซซ่า
เฮ้ยเข้าไปในบ้านปะล่ะ
เราชอบกินพิซซ่ามากเลยทุกคน
เข้าไปในบ้านก่อนดีกว่าไหม
ดูเหมือนว่าการปิกนิกครั้งนี้นะก็น่าจะสนุกแหละ ไหน
เข้าไปในบ้านก่อนไหม แต่บ้านมันก็ไม่มีอะไร
2,003มี 2,003 แต้มอุ๊ยฉันซื้อสิ่งนี้ได้ Speed Coin
อืม
ซื้อแล้วนะ
อือ
ซื้อได้แบบ <laughs> เดี๋ยวฉันขอเช็คแต้มอีกทีนึงก่อนเดี๋ยว มันซื้อตอนนี้
ไดนา ไม้
ไดนาไมต์
ระเบิด
อะไร
อ่ะ โอ้โห ก้อนใหญ่เลยจะตายไหมเนี่ย ปุ้ง ปุ้ง
แรงลี่คือ
ฉันอยู่ในอาคาร
ดูรอบๆดูรอบข้าง
มีอะไร
รอบข้างคืออันนี้มันเป็นเกาะลอยฟ้า
เออเพิ่งเห็น โห กำแพงบ้านพังเลยอ่ะ
<laughs> จริงเหรอ
ฉันจะกระบาลแย่อีกไหมเนี่ย เฮ้ย บ้านพังเลยอ่ะ
ฉันมายืนขอบแล้วรอดเลยอ่ะ
โอเค รอดเลยล่ะ
เดี๋ยว นี่ไงแต้มพอแล้ว ซื้อได้ยัง <laughs> นี่ไงซื้อแล้ว
แฮมเบอร์เกอร์
ฉันถือสปริงได้แล้ว
Press the button
No please
อยู่เฉยๆ น่าจะไม่เป็นไรป่ะ
everything no please you press it oh <laughs> เชื่อทำไม
เอา <laughs>
โอ้ย
ตายเลย
เป็นเด็กที่แบบช่างไม่เชื่ออะไรนักหนาเนาะ
ด่านต่อไปต้องไปอยู่ที่ร่มดีกว่า เผื่อ
เฮ้ย นี่
จะมีอะไรหล่น
สวัสดีค่ะคุณข้าวหอมน่ารัก
หล่นใส่หัว
เย่
สนุกอ่ะ อุ้ยคุณข้าวหอม
อ้าวคือ โอเค ต้องกดซื้อใหม่เหรอ <laughs> คือเมื่อกี้พอตายแล้วคือของหายเลยเหรอ แต่ไม่ต้องเก็บแต้มซื้อใหม่เพราะมันคืนเงินมั้ง
อือหือเฮ้ย อะไรอ่ะ hot potato คืออะไร
มันฝรั่งร้อนเนี่ยดิ
มันจะมาจากไหนอ่ะ มันจะมาจากไหน
ฉันขอดูก่อนนะว่า potato มันอยู่ไหน
ไม่เห็นมีอะไรเลย potato
นั่นไง potato
ไหนอ่ะ
นั่นไง potato อันใหญ่ potato ลูกใหญ่ นี่ไงทุกคนก็จะเป็น potato ลูกใหญ่ไม่มีอะไร What the มันคืออะไรเนี่ย <laughs> คือก็งงคนทำเนี่ย
แหมใช้ วิ่งเร็วเลยนะ
แต้มเธอพอแล้วนี่
รอ
ฉันกดซื้อมาเล่นเอาสมดร้านเลย
อะไรอ่ะลิเคนอีกแล้ว เฮ้ย
คืออะไรอ่ะ
รีบหนีเข้าไอ้นี่เร็ว ตาย ทางใต้อ้าว
หมดหยุดแล้วเหรอใช่ปะ เฮ้ยหยุดแล้วนี่
เฮ้ย ฉันไปกดเผลอซื้อเหรอ
เดี๋ยวไหน
ฉันมีแล้วอะฉันมีไก่ด้วยอะ
ซื้อเราแต้ม ซื้อ <laughs> เชี่ย
เออฉันไปเหยียบโดนไก่อะน่องไก่อะ
นี่ เธอฟังดิเสียงไก่คือมันยังตัวเป็นอยู่เลยนะ
หึ
ลองฟังดิ
หรอ
<laughs>
อันนี้คืออะไรอะของฉันอะ
อร่อยฉันมีพายด้วยอะ
ของฉันคืออะไรอันนี้คืออะไรอะ ใจแอน
Get the Fully Fox เดี๋ยว
Furry Fox คืออะไร
คืออะไรอะ เธอกดซื้อมาให้หมดเลยแต้มไม่ลดแต้มไม่ลด
จริงเหรอ อันไหน speed coin อะ
เออ นี่สปริงคอยสปริงสีแดง
อ๋อสีแดงโอเคโอเคโอเค ดีมาก เฮ้ยตัวนั้นเปล่า เดี๋ยว
<laughs>
เฮ้ย เหมือนจะเป็นยักษ์ข้างบนนั้นอ๋อเห็นแล้วตัวยักษ์
ใช่ มันเหยียบทุกอย่างเลยที่ขวางหน้าบ้านพังแล้วอ่ะ
อ้า ตายเลย
จริงเหรอ
speed coin ช่วยไม่ได้
<laughs> เอาล่ะสำหรับคลิปนี้ที่เพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกด
ทำไมด่าน
subscribe
ฮะแล้ว
กดไลค์
ไปแล้วเหรอ
กดแชร์เอา ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนว้าย
เฮ้ย <laughs> ฉันกลายเป็นไก่ย่างอ่ะเธอ เออเธอก็เป็นเหรอตลกอ่ะ
ถ่ายปกคลิปกัน
อัพโอเค มา เร็วเร็วเฮ้ยเร็วฉันมีแต่หัวตลกมากเลย
อ๋อเราต้องหนีไม่ให้โดนกัดอ๋อเข้าใจแล้วมันจะมีเด็กมากินไก่อะ เฮ้ยเจ้าหนูเข้ามาเด้โหเจ้าหนูเอ้ย
ฮะ
<laughs> ขึ้นมาไม่ได้
ของฉันเป็นไก่
ดิ เฮ้ยเจ้าหนูเอ้ยเข้ามาไม่ได้ดิเฮ้ย เอ๊ะ เมื่อกี้ลายไก่ลายธงชาติไทย
เอ้า <laughs> ได้แคปไว้เปล่า
เอาล่ะ ไม่ได้แคปไว้เดี๋ยวไปแคปทีหลังแล้วกันเอาล่ะสำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
นั่นปลาอะไรอ่ะ เธอหันไปดูข้างหลังดิ Did you see that? This
อุ้ยโอ้
oh
ยน่าสนุกว่ะ
that one.
สนุกอ่ะ
เออ <laughs> บ๊ายบาย อย่าลืมมาเล่นกันนะ